น้องแอบมาอยู่ในรองเท้าผ้าใบ ผ้าใบพอดีไม่ได้เก็บใส่เข้าตู้นะคะไว้ข้างหน้า แล้วน้องอันนี้น่าจะเป็นคางคกค่ะน้องคางคก คางคกแอบก็มาอยู่ในรองเท้าดีนะคะเหยียบเบาๆเจ็บไหมคะ ขอโทษนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:30 นะคะก็ ตื่นเช้ามา ทานสารอาหารดีๆหาสื่อดีๆดูแล้วก็รับสื่อดีๆนะคะโปรแกรมสมองและจิตใต้สำนึกหลังตื่นนอนเรียบร้อยทำสมาธิเบาๆนะคะเมื่อเช้าก็ ยังไม่ได้นั่ง meditation เลยนะคะแต่ว่าเป็นแบบ จะดูอะไรที่แบบช่วยโปรแกรมสมองจิตใต้สำนึกก่อนเพราะว่าช่วงเวลาหลังตื่นนอนเป็นอีกหนึ่งเวลาที่ดีค่ะแล้วก็ถ้าเราใช้เวลาช่วงเช้าที่มีคุณภาพได้แบบคนสำเร็จเขาทำกันเราก็จะมี โอกาสที่จะมีสุขภาพที่ดีมีสมองที่ดีมีจิตใต้สำนึกที่ดีที่จะอนุญาตให้เราขับเคลื่อนนะคะไปสู่ความสำเร็จได้ค่ะทุกคน ก็ค่อยๆฝึกโปรแกรมไปค่อยๆเรียนรู้มันสามารถปรับได้ตลอดนะคะอะไรก็ตามที่เราทำต่อเนื่องฝืนทำมันนะคะฝืนฟังฝืนทำมันเรื่อยๆ21วันมันจะเป็นความเคยชินมันก็จะง่ายแล้วก็เป็นนิสัยใหม่ เป็นความคิดใหม่เป็นจิตใต้สำนึกจุดใหม่ให้กับเราได้ค่ะ แล้วก็ในช่วงเช้าเนี่ยค่ะคนที่สำเร็จนะคะนอกจาก หนึ่งเคล็ดลับนะที่แอมได้รู้ว่าก็คือหนึ่งก็คือตื่นเช้ามาเขาก็จะดื่มน้ำแก้วใหญ่ๆนะคะประมาณครึ่งลิตรถึง1ลิตรแล้วแต่ขนาดร่างกายของแต่ละคนคือเราอ่ะไม่ได้ดื่มน้ำเท่ากันหมดทุกคนเพราะว่า เซลล์ขนาดตัวร่างกายมันต่างกันแล้วก็ต้องดื่มน้ำปริมาณที่ต่างกันค่ะทุกคนนะคะตามการใช้งานตามสภาวะแต่ละช่วงตามอากาศ ในแต่ละช่วงตามความเจ็บป่วยเพราะอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปมันมีผลกับการที่ใช้น้ำแล้วก็สารอาหารอะไรเงี้ยเพิ่มมากขึ้นหรือว่าลดลงนะคะตามสภาวะด้วยค่ะ มันไม่ใช่ว่าเรากินเหมือนกันเท่าๆกันหมดทุกๆวันนะคะและอาหารที่เรากินมันก็จะต้องมีความหลากหลาย ตื่นเช้ามาเนี่ยดื่มน้ำแก้วใหญ่ๆนะคะทำสมาธิค่ะ คือถ้าบางคนเขาก็จะสวดมนต์คือสวดมนต์มันมีบทสวดมนต์อยู่ทุกศาสนาอันนี้เดิน อาบวิตามินดีไปละถ้าแดดตอนเช้าก่อน 10 โมงเขาเรียกวิตามินดีนะคะแต่ถ้าหลัง 10 โมงไปเขาเรียก UV แต่ช่วงนี้มันก็จะไม่มีการ burn เพราะว่า UV มันยังไม่ทำงาน นะคะมันอ่อนๆแล้วก็จะเป็นวิตามินดีที่เข้มข้นนะคะวิตามินดีมีประโยชน์กับ สุขภาพเรามากๆนะคะจะช่วยเสริมสร้างการทำงานของกระดูกและฟันคือไปทำงานร่วมกับพวกแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็สังกะสีแร่ธาตุต่างๆเหล็กอะไรเงี้ยค่ะมันจะไปกระตุ้นทำให้กระดูกและฟันและการเสริมสร้างภูมิต้านทานของเราดี ในประเทศกลุ่มที่เขาไม่มีแสงแดดเขาโหยหาแสงแดดกันมากแล้วเขาก็ต้องกินวิตามินดีเสริมเข้าไปนะซึ่งประสิทธิภาพมันก็ไม่เหมือนกับการรับโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ แสงแดดจากธรรมชาติดีที่สุดเขาก็เลยชอบเมืองไทยไงมาอาบแดด มีแดดเหลือเฟือของเรานะคะแล้วพลังงานจากแสงแดดโซลาร์เซลล์อ่ะก็สามารถไปใช้ทำไฟฟ้าได้ด้วยแต่ว่าพอตอนหลังๆเนอะที่มันมีปัญหาค่าไฟแพงเพราะว่าความผิดพลาดของการ ทำสัญญา เรื่อง การซื้อไฟฟ้าจากเอกชนนะคะ มากกว่า20รายนะคะที่ เอกชนน่ะสามารถทำ ไฟฟ้าผลิตไฟฟ้าค่ะที่เขามีทุนน่ะ แล้วเขามีศักยภาพที่ทำได้ค่ะมีผู้เชี่ยวชาญจ้างทำได้หรืออะไรของเขาอะค่ะคือโอกาสหนึ่งโอกาสมันไม่ใช่ของทุกคนไงแล้วเขาก็ดีลกับรัฐบาลสร้างโรงผลิตไฟฟ้าขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็เป็นของเอกชนแล้วก็ผลิตไฟฟ้า ส่วนหนึ่งขายให้กับรัฐบาล นะคะโดยที่รัฐบาลทำสัญญารับซื้อ นะคะ20 ปีเนี่ย การันตีราคาค่าไฟฟ้าคือเขาอะ คิดวิเคราะห์คำนวณผิดพลาดยังไงไม่รู้นะคะจากตรงไหนจุดที่ทำหน้าที่เนี่ยแล้วทำให้ เกิด มันไม่เป็นไปตามคาดคิดว่าประชากรคนไทยจะเพิ่มขึ้นจะใช้ไฟฟ้าเยอะขึ้นโดยไม่รู้ว่ามันมีการคาดการณ์ผิดพลาด นะคะแล้วทำให้ มันไม่ได้เป็นไปตามคาดก็คือไปการันตีทำสัญญา20 ปีเงี้ยว่าจะซื้อไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าของเอกชนเท่านี้แล้วคิดว่าจะไปขายให้กับประชาชนแล้วได้กำไรเพราะมันคิดว่าประชาชนใช้จำนวนมากแล้วออกมาผิดคาดค่ะ ปริมาณการใช้ไฟฟ้าของคนไทยไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบนั้นทำให้รัฐบาลต้องเอาเงินควักเงินเนี่ย ไปจ่ายนะคะส่วนที่ขาดทุน กับเอกชนตรงนั้นนะคะมันมีฟ้าสวยเนาะ แล้วก็ทำให้ ต้องหาทางแก้ไขอันนี้เป็นเรื่องของรัฐบาลชุดเก่านะแล้วก็แบบ ก็ต้องออกนโยบายมาขึ้นค่าไฟ ก็ต้องเก็บค่าไฟเพิ่มกับประชาชนบวกค่า FT ขึ้นละ ไม่พอก็มันคือเงินหมายถึงว่าเงินมันไม่พอมันยังขาดทุนเยอะมากเลยนะเกินครึ่งหรืออะไรเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าดูข่าวเรียนรู้หลายอย่างด้วยแล้วก็ทำหลายอย่างแล้วทีนี้ นะคะมันก็ทำให้ ต้องมาขึ้นค่าไฟ กับคนไทยอย่างต่อเนื่องนะคะประชาชนก็คือก็ ผลักภาระมาที่ประชาชนนะเป็นความผิดพลาดของใคร ก็ตาม แต่สุดท้ายเราประชาชนก็ต้อง ก้มหน้าทนยอมรับไปเพราะว่า มันอยู่ที่อำนาจ ในการร่างกฎหมายและเซ็นนโยบายกฎหมายอะไรใดๆออกมาเนี่ยที่ให้บังคับใช้อ่ะมันเป็นของใครนะคะแล้วก็อย่างพวกผลิตไฟฟ้าพวกนี้มันก็เป็นสัมปทานด้วยพอค่าไฟมันขึ้นคนที่มีเงินหน่อยอะไรเงี้ยเขามองเขาจะวางแผนการเงินแล้วก็ ทำอะไรที่มันเป็นมองเป็นค่าใช้จ่ายระยะยาวใช่ไหมเพราะยังไงไฟฟ้าเราต้องใช้อ่ะเขาก็จะหันมาผลิตไฟฟ้าใช้เองด้วยการเนี่ยในช่วงที่แบบโซลาร์เซลล์ที่ไปติดตามบ้านตามสวนตามอะไรเงี้ยขายดีมากๆเลยแล้วพอมันขายดีมากๆใช่ไหมจำนวนการใช้ไฟฟ้าก็ยิ่งลดลงทำให้ รัฐบาลนะขาดเงิน ที่จะไปจ่ายให้กับ การไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็คือแล้วก็เอกชนน่ะเข้าใจปะพอมันขาดเงินเนี่ยก็ต้องออกนโยบายมาออกมาควบคุม โซลาร์เซลล์การใช้อะไรอย่างเงี้ยที่ผลิตพลังงานทางเลือกซึ่งตรงเนี้ยมันก็ยังไม่นิ่งมันก็ดูว่าตอนเนี้ยเราเปลี่ยนรัฐบาลชุดใหม่ใช่ปะ ก็ต้องดูว่าผลสรุปแล้วเนี่ย มีการ ร่างกฎหมายร่างนโยบายอะไรใดๆแล้วจะมีการยกมือให้ผ่านใน รัฐสภาในคณะรัฐมนตรีรัฐสภาเนี่ย เท่าไหร่ผ่านไหมยังไงมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะคะนั่นแหละก็ต้องติดตามกันไปแล้วคือถ้าวันนี้จะใช้ชีวิตแล้วทำธุรกิจยิ่งทำธุรกิจคือถ้าตามบ้านเรือนอะ ถ้ามันไม่ได้บ้านหลังใหญ่ๆมากไม่ได้มันค่าไฟเดือนหนึ่งมันก็ สุดๆมันก็ไม่เกินหมื่นแต่ถ้าใน ธุรกิจ ยิ่งเป็นอุตสาหกรรมหรือว่าธุรกิจบริการเองก็ตามเนี่ยพวก แม้แต่วัดเองอะ ค่าไฟมหาศาลนะคะที่พอมันเป็นสถานที่ที่จะต้องมีการเปิดไฟมีการใช้ไฟอะไรใดๆซึ่งบางทีอ่ะเขาใช้เครื่องปั่นไฟเข้ามาช่วยแหละ แต่มันก็ไม่พอนะคะ แล้วตาม เคยรู้จัก โรงงานแช่แข็ง นะเฮียทวีวงศ์นะคะ ที่เป็นเจ้าของกิจการแช่แข็งที่ปากน้ำอ่ะเฮียก็บอกว่า ค่าไฟเดือนหนึ่งของเขาอ่ะเป็นล้าน คุณเข้าใจปะคือพอมันแช่แข็งอะไรที่มันจะต้อง ทำให้มันแข็งทำให้มันเย็นจัดหรือทำให้เปลี่ยนจากร้อนไปเป็นเย็นอ่ะ ได้อ่ะ จะใช้ไฟเยอะนะคะคุณลองดูนะคะเพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านอ่ะที่อะไรที่มันเปลี่ยน ให้เป็นพลังงานความร้อนขึ้นมาหรือว่า จาก เย็นแล้วจะให้มันร้อนพวกเนี้ยมันจะทำให้กินไฟฟ้ามากกว่าอย่างเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรพวกเนี้ย นะคะอะไรที่มันตู้อบ ไมโครเวฟ กระติกน้ำร้อนอะไรพวกเนี้ยค่ะเตารีด พวกเครื่องอบผ้าอะไรพวกเนี้ย มัน ที่ทำให้เกิดความร้อนแล้วทำให้ มันใช้ กินไฟจำนวนวัตต์มากกว่าปกตินะคะอันนี้รู้สิเพราะว่าแหมศึกษา รอบด้านขนาดนี้นะคะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของพลังงานมันเป็นต้นทุนทางธุรกิจนะคะแล้วก็จริงๆก็เป็นต้นทุนที่เยอะด้วยในการใช้ชีวิตเพราะตอนนั้นทำ ธุรกิจแรกก็คือเปิดร้านอินเทอร์เน็ต ค่าไฟเป็นต้นทุน ที่มากที่สุด เอ้ยไม่ถึงที่สุดเป็นต้นทุนที่มันแปรผัน ต้นทุนที่มากที่สุดตอนนั้นพอดีว่าจ้างลูกจ้างถูกแล้วก็ไม่ได้จ้างประจำก็ค่าลูกจ้างก็เลยไม่ได้เยอะตอนนั้นนะเพราะว่ายังวางระบบอะไรไม่เป็นแล้วก็พยายามคิดแหละแต่ว่าไม่สำเร็จ <laughs> มันเป็นอย่างแรกที่ทำร้านแรกที่ทำแต่ว่า สิ่งที่เจอว่า ต้นทุนที่แปรผันมันจะมีต้นทุนที่เป็น fixed cost ก็คือค่าเช่า มันไม่เปลี่ยนไปจนกว่าจะหมดสัญญา ซึ่งตอนนั้นทำสัญญาเช่า3 ปีนะคะ3 ปีที่ค่าเช่า 15,000 14,000หรือ 15,000 14,000หรือ 15,000เราเนี้ยนะคะ แล้วเขาก็จะเก็บค่าล่วงหน้า1 เดือนแล้วค่ามัดจำ3 เดือนตอนนั้นนะ แต่ตอนนี้กฎหมายมันเปลี่ยนละ คุณไม่สามารถไปเก็บค่ามัดจำใครได้3-4 เดือนขนาดนั้นละนะคะ ตอนนี้จริงๆกฎหมายให้เดือนเดียว แต่ว่าก็ยังมีการทำเกิน2 เดือนกันอยู่ เพราะว่า ก็เข้าใจนะคะว่าคนที่ให้เช่าห้องเช่าบ้านเช่า ปัญหาของเจ้าของที่ให้เช่าอ่ะ ก็คือคนเช่าอ่ะทำห้องเสียหายแล้วก็ทิ้งห้องไปก่อนที่จะหมดสัญญา เขาก็เลยจะต้องมีเงินมัดจำไว้เพื่อเป็นค่า รีโนเวทค่าทำความสะอาดค่าปรับปรุง บูรณะห้องหรืออะไรเงี้ยมันเป็นปัญหาที่ ใหญ่หลวงที่สุด ของคนทำบ้านเช่าคอนโดเช่า หรือว่าพวก ที่เช่าระยะยาวอพาร์ตเมนต์ด้วย แอมเคยไปอยู่อพาร์ตเมนต์แมนชั่นที่ แถวหน้ารามแล้วก็หลังราม แล้วก็เป็นคนที่ศึกษาธุรกิจอยู่แล้ว แล้วก็มีกลุ่มเจ้าของกิจการที่แบบ เจ้าของอสังหา แล้วเขาก็ทำธุรกิจหลายอย่าง แล้วเขาก็เป็นเจ้าของหอพักแมนชั่นแถวนั้นแหละของเพื่อนที่ไปแล้วก็ที่เคยไปอยู่ เขาก็มาจีบไง มีอิสลามมาจีบก็เลยได้ศึกษาศาสนาอิสลามด้วย ไม่ได้คบแต่ว่าก็ดูอยู่ แต่ตอนนั้นมัน ติดภาพลักษณ์ภายนอกยังไม่ได้ศึกษาธรรมะนะก็จะติดถ้าข้างนอกไม่ผ่านข้างในมันไปต่อไม่ได้ค่ะเมื่อก่อนจะเป็นคนชอบคนหล่อจริง จะเป็นคนชอบคน คือก่อนที่จะมาแบบ ไม่ดูคนที่หน้าตาเนี่ย วัยรุ่นน่ะ ชอบคนที่ขาวสูง ตี๋หุ่นนักกีฬา สูง180อะไรอย่างงี้นะคะ เรื่องจริงๆอ่ะแฟนคนแรกก็เป็นกันแหละ <laughs> เป็นนักบาส แต่ว่า ไอ้ข้างนอกอ่ะมันคือข้างนอกไงเด็กคือมันไม่ใช่ว่าข้างนอกแล้ว คนเราจะอยู่กันรอดมันไม่ได้แค่ภายนอกไงภายนอกมันเป็นองค์ประกอบนึงแต่ว่าคนเรามันจะ อยู่กันรอดอยู่กันยาวอยู่กันมีความสุขสบายใจแค่ไหน มันอยู่ที่ นิสัยใจคอโลกภายในจิตใจ ความคิดทัศนคติ ใดๆ การปรับตัวการมุมมอง การใช้ชีวิต เป้าหมายชีวิต ความเข้าใจเขาอกเข้าใจ empathy ความจริงใจ ความซื่อสัตย์คุณธรรม จริยธรรมใด ๆ มันศีลมันต้องมีความเสมอกันหรือใกล้เคียงกัน หรือว่า มัน ยังไงอะมันก็ต้องมีความเข้าใจตรงนั้นได้คืออันนี้มันก็ต้องผ่านกระบวนการที่จะต้องคุยตกลงคบกันลองใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะในกระบวนการมันก็จะถูกปรับไปมั่นใจแล้วก็พา ไปพบ รู้จักกับครอบครัวของทั้งสองครอบครัวเปิดตัวกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มสังคม อะไรใดๆนี้ก็แล้วแต่มันก็จะเป็น step การคบกันก็ประมาณนี้โอ้โหพูดเหมือน คือเคยมีนะคะ เคยมีแต่ว่าถึงแม้ว่า 12 ปีที่ผ่านมามันจะไม่มี <laughs> แต่มันก็ยังมีความเข้าใจแล้วก็คือแหมแล้วก็ดูเป็นคนที่ช่างสังเกตอะมันก็เป็นเรื่องของชีวิตอะอะไรที่มันเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เรื่องของความอยู่รอด แล้วก็ความสุขความสำเร็จของชีวิตอะซึ่ง เรื่องคู่ นะคะเป็นเรื่องสำคัญมากนะมีคู่ผิดชีวิตผิดเลย ซึ่งก็เคยมาแล้ว <laughs> ดังนั้นคู่รักสำคัญเท่าชีวิต เชื่อคนสำเร็จ เชื่ออาจารย์บัณฑิต อึ้งรังสีแล้วก็คนสำเร็จ วอร์เรน บัฟเฟตต์คุณปู่ พ่อมดการลงทุนอะ ตอนนี้อายุ 93 แล้ว ข้อแรกที่บอกเลยก็คือคุณจะต้องแต่งงานหรือคุณจะต้องมีคู่ที่ถูกต้องที่มันใช่นะคะ คือไม่งั้นอะมันจะพากัน มันจะฉุดรั้งมากๆนะคะ แล้วก็จะเพิ่มโอกาสในการเป็นโรคจิตทางจิตเวชซึมเศร้าไบโพล่าอะไรใดๆด้วยจากคู่ถึง 35-40% แล้ว แค่เรื่องเดียวนะ ยังไม่รวมเรื่องการเงินเรื่อง ในครอบครัวพ่อแม่ลูกชีวิตอื่นด้านอื่นๆอ่ะคุณคิดดูดิแค่คู่อ่ะ เกือบ 50% แล้วอะที่แบบส่งผลกับ จิตใจแล้วก็ชีวิตดีๆของเรา ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องสำคัญว่า <laughs> อันนี้ก็เดินไปด้วย แต่อันนี้เราก็เลยต้องแบบว่า จะทำธุรกิจนะคะ ต้องมีมานั่งวิเคราะห์ อะไรเดี๋ยวกลับมาธุรกิจนะต้องมานั่งวิเคราะห์เพราะเมื่อก่อนตอนทำร้านเน็ตอะค่าไฟอ่ำเดือนเป็นหมื่น เพราะมันใช้คอมพิวเตอร์เปิดต่อเนื่องเป็นเวลานานความร้อนมันขึ้นทำให้ถ้าในห้องมันมีอุณหภูมิความร้อนเกิดขึ้นพอเปิดแอร์แอร์มันจะทำงานมากกว่าปกติมันก็จะกินไฟ บวกเพิ่มขึ้นกับไปปกติมันก็จะเปิดพัดลมเปิดพัดลมดูดมันถึงต้องมีพัดลมดูดไงระบายความร้อนระบายอากาศให้อากาศมันถ่ายเทอะไรเงี้ยค่ะมันคือเรื่องนี้นะคะดังนั้นเนี่ยจะทำร้านทำธุรกิจอะไรที่มันมีหน้าร้าน นะคะ ที่ไม่ใช่ออนไลน์ชื่อออนไลน์อ่ะฟรีต้นทุนถูกมากนะคะ แล้วมันก็ เพิ่มโอกาสทางธุรกิจ แล้วก็การสร้าง connection หรือว่าเจาะตลาดใดๆได้ถูก ง่ายแล้วก็ดีแล้วก็ต้นทุนต่ำสุด นะคะใช้เพียงความ ตั้งใจความกล้าบางคนกล้าเอาหน้าออกมาอย่างเนี้ยแบบเลือกแบบนี้ไงเพราะว่า แอมชอบแสดงออกอยู่แล้วอะแล้วนี่มันก็เหมือนกับได้ขึ้นเวทีหน้ากล้องทุกวันนะแต่ถ้าใครไม่ชอบไม่โหไม่ได้จริงๆไม่ชอบที่จะเอาหน้าออกมาไม่กล้าจริงทลาย comfort zone ตัวอันนี้ของตัวเองไม่ได้ก็ คือเกราะมันไม่แตกทำยังไงก็ไม่แตกก็คือเข้าใจคนเรามันจะมีความแตกต่างกันก็มีการทำแบบ เอาคนอื่นมาแทนหรือเอาคนที่กล้ามาแทนก็ได้แล้วแต่คือเป็นคนอยู่เบื้องหลังการปั้นอะไรใดๆเขาแล้วก็แบ่งในส่วนของส่วนแบ่ง ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น กันได้มันดีลก็ได้ค่ะแล้วก็หรือไม่ก็แบบทำแบบเป็นคอนเทนต์เป็นวิดีโอเป็นอะไรโดยใช้กราฟิกใช้ AI ตอนนี้กำลังมานะคะแทนไม่ต้องเอาหน้า ตัวเองออกมาก็ได้มีเยอะแยะเลยมันอยู่ที่การขวนขวายการแสวงหาเพราะวันนี้ มันเป็น skill ทักษะของนักธุรกิจยุคปัจจุบันและยุคใหม่ในอนาคตที่จะต้องรู้วิธีการทำออนไลน์นะคะ โดยเฉพาะฟรีถึงแบบเนี่ยไปเจอบริษัท ที่เยอะแยะเลย ที่ผู้บริหารที่มีอำนาจตัดสินใจทำออนไลน์ไม่เป็นไม่รู้แล้วก็จ้างคิดว่าใช้เงินแก้ปัญหาใช้เงินจ้างแต่พอไม่รู้ตัวเองไม่รู้แล้วมันจะเลือกถูกได้ไงอะบริษัทที่เป็นมือปืนรับจ้างที่ทำตรงเนี้ยเขาก็เห็นโอกาสใช่ไหม เขาก็ มันมีเยอะมากอะค่ะโอ้โหมาคือเขาก็มอบหมายให้แอมกับทีมเซลล์การตลาดไปหามา โหแล้วพอหามาแล้วก็ต้องนัดมาเจอ present กับเขาซึ่งเขาไม่เอา present ออนไลน์เพราะเขาเป็นผู้บริหารยุคเก่านะคะ <laughs> เขาบอกต้องเจอตัวกันเขาต้องเห็นเนี่ยยุคเก่าจะเป็นอย่างนี้นะเห็นภาษากายเห็นท่าทางซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็พอที่จะมองทางซูมทางออนไลน์ได้แต่เขาไม่เอาคือเขาก็แบบ ต้องมีสายตาเล็กๆไม่เอาต้องชัดๆอ่ะ ก็ต้องใจเราก็ต้องทำการบ้านนะว่าผู้บริหารที่มีอำนาจตัดสินใจกับงานที่เราไปดีลที่ไป present อ่ะเขาเป็น ลักษณะธรรมชาติแบบไหนเราจะไปเอายึดอุ้ยรุ่นใหม่จะต้องออนไลน์อย่างเดียว ไม่ได้ บางทีเป็นผู้บริหารรุ่นเก่าแล้วเขายังมีอำนาจแล้วเขายังอยู่ตรงนั้นเขาจะเอาอย่างเงี้ยเขาเป็นคนกำหนดนโยบายเขาเป็นคนตัดสินใจก็จะต้องทำตามเขาถ้าเขาใหญ่กว่า นะคะยกเว้นว่าเราไม่ง้อ <laughs> อันเราไม่ง้อแล้วก็ไปหากลุ่มตลาดที่ใช่สำหรับเรามันทำได้หมดนะก็อยู่ที่ใครยังไงแต่จะบอกเลยว่าบริษัทที่เป็นพวกมหาชนหรือบิ๊กแบรนด์ยังเป็นผู้บริหารรุ่นเก่าอยู่เยอะคุณอย่าไปมองข้าม คนยุคเก่านะ อย่าไป ดูถูกอย่าไป ไม่สนใจมันต้องเรียนรู้ทั้งหมดและพวกเนี้ยก็จะชอบการเจอแบบ face to face นะคะแบบเจอตัว present แบบเจอตัวแล้วโหแล้วแบบหาไปเสิร์ฟเยอะมากแล้วสุดท้ายยังไงรู้ป่ะ ก็คือแบบมันจะต้องเลือกให้ทดลองแล้วการทดลองหนึ่งการทดลองมันใช้เวลา6 เดือนถึง1 ปีขั้นต่ำ กว่าที่มันจะรู้กว่าที่จะเรียนรู้กว่าที่จะผลิตคอนเทนต์มาให้เลือกให้ตัดสินใจมันยุ่งยากมากๆเพราะว่าคนเป็นทำงานให้กับคนที่ไม่เป็นไม่เข้าใจแล้วว่า present เขาไม่ get อ่ะแล้วเขาก็จะมีมุมมองอย่างแล้วเขาก็จะคิดว่า เฮ้ยเขาอยากจะทำตามความคิดเขาอะคุณเข้าใจ nature ของผู้บริหารไหมผู้บริหารจะมีความ มีไอเดียเยอะแล้วเขาก็อยากจะทำตามไอเดียเขาแล้วซึ่งถ้าเขาไม่รู้ตรงเนี้ยนะคะเขาก็จะโยนไอเดียลงไปแล้วทำให้คนที่เขาจ้างมาทำอะลำบากใจอะคัดทานอะไรแล้วแต่เขาจะเอาอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องเป็นผลิตมาตามที่ก็เสิร์ฟอะลูกค้าจะเอาอย่างนี้มันก็ ทัดทานแล้ว เสนอพูดแล้วมีวิธีพูดแล้วเขาไม่เอาเขาจะเอาอย่างนี้เขาจะลองแบบนี้ก็ต้องให้เขาลองไปนะคะแล้วพอสุดท้ายมันไม่ได้ผลหรืออะไรไง บางคน ผู้บริหารหรืออะไรเงี้ยบางทีเขามีงานมีภารกิจเยอะมากแล้วบางทีเขาก็ลืมไปว่าตัวเขาอะเป็นอย่างนี้เขาก็จะไปโทษ มือปืนที่เขารับจ้างมาซึ่งจริงอาจจะเป็นฝีมือดีก็ได้แต่เขาจะเอาอย่างนี้ไงแต่ตัวเองทำไม่เป็นนะคะก็เลยทำให้เกิดการเสียเงินเสียเวลาแล้วก็เสีย มือดีไปได้นะคนเพราะว่าคนดีคนเก่งอะ เขาก็จะมีความคิดแล้วเขาก็จะเชี่ยวชาญตรงนั้นแต่คุณไม่ให้เขาโชว์ศักยภาพความเชี่ยวชาญในแบบของเขาออกมาเงี้ยไม่ให้เขาชายออกมาแล้วไป fix จำกัดตีกรอบเขาแล้วพอเสร็จแล้วผลงานมันออกมาไม่ดีผลลัพธ์มันออกไม่ดีขายไม่ได้ยอดขายไม่ได้ engage ไม่ดีไม่ปังอะไรใดๆลูกค้า walk in ลูกค้าที่ติดต่อ keep contact ได้ contact เบอร์โทรซึ่งพวกบริษัทอ่ะเขาจะทำการหารายชื่อลูกค้ากันมันเป็นทักษะ skill ของผู้ประกอบการคุณจะต้องหารายชื่อลูกค้าได้นะคะ รายชื่อลูกค้าคือวัตถุดิบนะลูกชื่อลูกค้าเบอร์ติดต่อเบอร์โทรอะไรใดๆ LINE ID หรืออะไร contact อะ อีเมลอะไรอย่างเงี้ยเขาเก็บกันนะคะเพื่อ ส่งสื่อสารมันต้องสื่อสารเรื่อยๆต่อเนื่องนะคะมันเป็นหลักการทำธุรกิจแล้วสุดท้ายมันก็เสียเงินเสียเวลาแล้วก็ไปโทษว่าเขาไม่ดีแล้วก็เลิกจ้างเปลี่ยนเจ้าใหม่แล้วทำแบบนี้วนเวียนไปก็ละลายงบประมาณทิ้งไปนี่เป็นเหตุผลนะที่แอม ออกมาเรียนรู้การทำออนไลน์แล้วก็เอาตัวเองออกมาเองคือต้องการสร้าง branding สร้าง personal branding ด้วยแล้วก็ ต้องการสร้างแบรนด์ที่จะแบบ ต่อยอดไปในอนาคตคือในอนาคตคงจะไม่ได้ทำเองทุกอย่างหรอกแต่ว่าผู้ประกอบการน่ะจะต้องทำเป็นทุกอย่างจะต้องรู้ทุกอย่างเพื่อวันหนึ่งจะได้เลือกคนเข้ามาทำงานได้เป็นรู้ว่าเอ้ยเขา ทำดีไม่ดีมันเป็นยังไงเพราะมันต้องทำเป็นก่อนไงแล้วมันจะถึงจะดูออกจะได้ดูออกแล้วดูออกแล้วก็จะได้เลือกที่ ผิดพลาดน้อยที่สุดได้นะคะแล้วพอเสร็จแล้วก็จะได้ตรวจสอบได้อีกว่าดีไม่ดีหรืออะไรไงเพราะถ้าไม่รู้อะไรเลยมันจะไปเลือกถูกมันจะไปรู้ได้ไงก็คือก็จะโดนฟันแล้วก็ผิดพลาดแล้วก็เสียเงินเสียเวลา ยอดขายหรือว่าธุรกิจก็จะต้องแบกรับภาระเพราะมันเสียหายมันเสียหายทั้งองค์กรมันเสียหายทั้งบริษัทนะมันไม่ได้เสียหายแค่ ในตัวผู้บริหารอะถ้าเป็นผู้บริหารที่จ้างมาไม่ได้แบกต้นทุนอะไรรับค่าจ้างเป็นเงินเดือน อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแค่โบนัสกับผลงานไม่ดีแค่นั้นแหละ แต่เงินเดือนเขายังได้อยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็ แค่นี้ค่ะฝากเอาไว้นะคะใครที่สนใจที่จะพัฒนาตัวเองทำธุรกิจอะไรใดๆก็วันนี้ถ้าไม่กล้าเริ่มต้นก้าวถ้าทำแบบเดิมแล้วจะหวัง ชีวิตแบบใหม่เป็นไปไม่ได้ค่ะ <laughs> never ever ค่ะถ้าเหตุมันใช่วันนี้ชีวิตเราต้องดีแล้วสิ อดีตมันทำให้เรามาเป็นเราในวันนี้ค่ะให้ผลลัพธ์ชีวิตเราเป็นในวันนี้แต่ตัวเราในวันนี้ จะ เป็นตัวกำหนดอนาคตของเรา นะคะ ถ้าเปลี่ยน ปัจจุบันของเราใหม่ได้ วันดีขึ้นแค่วันละ 1% อ่ะ อันนี้วันนี้ก็แชร์ออกไปนะคะ ดีขึ้นแค่วันละ 1%สามารถสร้างความยิ่งใหญ่ได้ เหมือนกับ การสร้างกรุงโรม การสร้างพีระมิด การสร้างสิ่งยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้ ล้วนเริ่มจากการออกก่ออิฐเพียงหนึ่งก้อนกำแพงเมืองจีนไงใช้เวลาสร้าง 2,000 ปี เพื่อป้องกันดินแดนของประเทศจีนแล้วทำสำเร็จด้วย นะคะมันคือเริ่มจาก จุดเล็กๆ ก่อไปสะสมไปทุกๆวัน เดี๋ยวมันยิ่งใหญ่เองนะคะนี่ก็ฝากไว้กับทุกคน สุขภาพร่างกายสำคัญมากคนสำเร็จให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเพราะเขาต้องทำเรียนรู้ก็ทำงานเยอะต่อเนื่องนะคะ ถ้ามันต่อเนื่องไม่ได้และไม่นานพอความสำเร็จทุกความสำเร็จมันใช้เวลาค่ะ ถ้ามัน ไม่สามารถยืนระยะได้นานพอ มันก็ ไม่สามารถมองเห็น ไปถึงจุดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่ต้องการได้ ก็ฝากเอาไว้ทุกคนนะคะ เดินต่อละเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย